สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่อง กวักมรกตต้นไม้มีพิษอันตรายจริงไหม ให้โชคจริงหรือ ข้อมูลจากเว็บไซต์บ้านและสวนนะคะสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นด้วยเรื่องดีๆ อย่างเช่น การปลูกต้นไม้ในบ้านแล้วแล้วก็วันนี้มีต้นไม้อีกหนึ่งชนิดมาฝากกันนะคะ นั่นก็คือต้นกวักมรกตไม้ประดับสารพัดประโยชน์ นอกจากจะเป็นต้นไม้ปลูกในบ้านที่ดูแลง่ายแล้ว ยังเป็นต้นไม้มงคลอีกด้วยนะคะ กวักมรกตมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปแอฟริกาใต้ อายุโดยเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง สองถึงห้า ปี ความสูงของลำต้นประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เมตรนะคะ ลักษณะของต้นกวักมรกตจะมีหัวสีน้ำตาลอ่อน เป็นลำต้นอยู่ใต้ดินนะคะ มีใบประกอบแบบขนนกขึ้นเรียงกันประมาณ หกถึงแปด คู่นะคะ หรือประมาณ สิบสองถึงสิบแปด ใบ ใบหนาอวบน้ำมีสีเขียวเข้ม ผิวใบมันวาวทรงรูปไข่นะคะ ลักษณะปลายเรียว โคนมนและขอบใบเรียบ ผลิใบได้ทุกฤดูกาลนะคะ แต่จะโตช้า ส่วนใหญ่มักจะออกดอกในช่วงกลางฤดูร้อนนะคะ มีสีเหลืองนวล ลักษณะคล้ายดอกหน้างัว กวักมรกตถือเป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลที่คนนิยมปลูกกันนะคะ ในทางฮวงจุ้ยถือว่าการปลูกต้นกวักมรกตจะช่วยนำพลังชีที่ถือว่าเป็นพลังบวกเข้ามาในบ้านนะคะ หากจะให้ดีควรปลูกไว้บริเวณประตูบ้าน ห้องกินข้าว ห้องนอน หรือที่ตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านนะคะ มีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่จะช่วยนำความโชคดี โชคลาภความมั่งคั่ง การเจริญเติบโต ความก้าวหน้า มาให้แก่ผู้ปลูกนั่นเองนะคะ กวักมรกตให้โชคจริงหรือ เรื่องนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ กวักมรกตนิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อ ชำกิ่งหรือชำใบนะคะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายและดูแลไม่ยาก เพราะเป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยมีโรค หรือแมลงมารบกวนมากนักกวักมรกตนอกจากจะเป็นต้นไม้ประดับที่มีใบสวยงาม นิยมปลูกตกแต่งโต๊ะทำงานในบ้าน หรือออฟฟิศ ต้นกวักมรกตยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ ช่วยลดสารพิษประเภทเบนซินโทโรอีน เอทิลเบนซีน และไซลีนในอากาศได้นะคะ ช่วยให้อากาศในบ้านบริสุทธิ์ขึ้นอีกด้วย กลายเป็นความน่ากังวลของผู้ที่มีไม้ประดับอย่างกวักมรกตไว้ตกแต่งบ้านนะคะ และเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่มีเด็กเล็ก จากประเด็นที่มีเด็กเล็กได้รับอันตรายจากกวักมรกตนะคะ ต้นกวักมรกตเป็นไม้ประดับตกแต่งยอดฮิตนั้น ไม้ชนิดนี้มีพิษอันตรายจริงหรือ วันนี้จะพาไปไขข้อสงสัยนี้พร้อมกันเลยนะคะ กวักมรกตเป็นไม้นิยมปลูกกันในช่วงที่ผ่านมา แต่กวักมรกตมีพิษมีอันตรายต่อคนโดยเฉพาะเด็กนะคะ และรวมถึงสัตว์เลี้ยง หากกินเข้าไปจะมีอาการระคายเคืองในปาก ปากบวม อาเจียน น้ำลายไหลมากเกินไป รวมไปถึงหายใจลำบากนะคะ ซึ่งในกวักมรกตจะมีแคลเซียมออกซาเลนลักษณะเป็นผลึกนะคะ เกิดจากการรวมตัวกันระหว่างกรดออกซาลิกกับแคลเซียมนะคะ จนกลายเป็นผลึกขนาดเล็ก ที่มีทั้งการอยู่เดี่ยวๆ และรวมกันเป็นกลุ่มภายในเนื้อเยื่อของพืชนะคะ นอกจากนี้ยังพบแคลเซียมออกซาเลนในไม้ประดับอื่นๆอีกด้วยนะคะ เช่น สาวน้อยปะแป้ง บอนกระดาษ เงินไหลมา เต่าร้าง และโคมญี่ปุ่นนะคะ จึงควรระมัดระวังในการใช้ตกแต่ง และพบได้ในผักอื่นๆ เช่น ป่วยเล้ง กระเจี๊ยบ ผักปลัง กระเฉด และชะม่วงนะคะ จึงไม่ควรทานแบบสด ควรมีการปรุงให้สุก เพื่อปริมาณของออกซาเลนให้ลดลงนะคะ ก่อนจากการวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าท่านเคยรับอันตรายจากต้นกวักมรกตบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ